สวัสดีเพื่อนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนพาไป และเรื่องที่ผมนำมาเล่าในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า เอากลับไปคืน เหตุการณ์เนี่ยเป็นเรื่องของคุณนิชาครับที่ได้เจอกับเพื่อนๆ สมัยที่ไปเที่ยววันหยุดยาวตอนนั้นน่ะคุณนิชาเขานัดกับเพื่อนอีก3คนเพื่อจะไปเที่ยวที่เกาะเกาะหนึ่งครับ ซึ่งเกาะแห่งนี้จะต้องขับรถไปไกลมากๆ พอมาถึงท่าเรือทุกคนก็เลยมานั่งคิดกันว่า ยังไม่ได้จองที่พักกันเลยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง low season นะน่าจะ walk in เข้าไปได้ จากนั้นกลุ่มเพื่อนของคุณนิชาก็ไปเจอกับบังกะโลที่หนึ่งครับติดทะเลด้วย ก็เลยตกลงกันว่าจะพักกันที่นี่แหละ ระหว่างนั้นทั้ง3คนก็ไปถ่ายรูปครับไปถ่ายรูปเล่นกันไปมา แล้วอยู่ดี น้องก็หยุดถ่ายรูปไป แล้วก็เดินไปใต้ต้นไม้แล้วก็ก้มมองอะไรสักอย่าง พอเดินตามไปดูก็พบว่า ใต้ต้นไม้มันมีก้อนหินครับเป็นเปลือกหอยวางเรียงกันอยู่ แต่ในใจก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็มาถ่ายรูปเล่นกันต่อ จนค่ำมืดก็เลยกลับเข้ามานอน ตอนนั้นคุณนิชากับเพื่อนอีกคนอาจจะนอนด้วยกันครับและรุ่นน้องอาจจะนอนเตียงเล็ก แล้วตอนกลางคืนก็เริ่มหลับกันจากนั้นคุณนิชาก็ตื่นเพราะว่าปวดปัสสาวะ พอตื่นเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนกดชักโครกในห้องน้ำ คุณนิชาเขาก็เลยนอนรอสักพักหนึ่งครับเพราะว่าเกรงใจคิดว่าเพื่อนอยู่ในห้องน้ำ แต่ก็รู้สึกว่ามันนานจังจนเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วก็เลยลุกขึ้นมานั่งครับแล้วก็มองไปรอบๆปรากฏว่า เพื่อนที่นอนอยู่เนี่ย แล้วก็รุ่นน้องที่นอนอยู่เนี่ยยังอยู่กันครบครับก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยหูฝาดหรือเปล่า ก็ได้แต่สะกิดเพื่อน ให้ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยพอทำธุระอะไรเสร็จโดยมีเพื่อนที่เฝ้าก็กลับมานอนครับ แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีช่วงประมาณตี 3ตอนนั้นเขาลืมตาขึ้นมาจังหวะที่สายตากำลังจะปรับโฟกัส ข้างนอกระเบียงมันจะมีแสงจันทร์ส่องเข้ามา เขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งอยู่ตรงรั้วของระเบียง ซึ่งนั่งในลักษณะหันหลังให้เขาหันหน้าออกไปทางทะเล ตอนนั้นคุณนิชาก็ตกใจนะแล้วก็คิดว่าใครวะมานั่งที่หน้าบังกะโล เขาก็เลยรีบหันกลับไปฝั่งเพื่อนแล้วก็พยายามข่มตาหลับ ตอนเช้าคุณนิชาก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับพอถึงเวลาก็เก็บข้าวเก็บของตั้งใจว่าจะกลับเลยไม่แวะเที่ยวแล้ว คนที่ขับรถก็คือคุณนิชาเองเขาเห็นว่าตรงโค้งหักศอกโค้งหนึ่งมันมีคนนั่งยองๆครับ ซึ่งนั่งยองๆอยู่กลางถนนเลย คุณนิชาก็เบรกครับแล้วก็หักหลบแต่ก็พ้นมานิดเดียว ตอนนั้นก็หันหลังกลับไปมองครับปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ตรงจุดนั้นแล้วทั้ง3คนก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่คนแล้ว แต่ก็ขับกลับมาถึงได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบนะตอนแรกที่คุณนิชาตั้งใจว่าจะกลับแต่ด้วยความที่มันเป็นวันหยุดยาวเขาก็เลยเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแทน จากนั้นก็ไปจองโรงแรมลักษณะคล้ายๆแบบเดิมนี่แหละ ซึ่งก็นอนลักษณะตำแหน่งเดิมเลย แต่ครั้งนี้ก็ลากเตียงทั้งสองเตียงมาชิดกันนะ พอนอนไปครับคุณนิชาก็ตื่นมาอีกครั้งกลางดึก เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะผมเปียกปิดหน้าตากำลังคุยอะไรสักอย่างหนึ่งในลิ้นชัก คุณนิชาก็ตกใจกลัวครับหันไปหาเพื่อน ปรากฏว่า เพื่อนของเขาเนี่ยนอนลืมตาโพลงเลยแล้วก็จับมือคุณนิชาไว้แน่นแล้วก็ทำมือแบบว่า สั่นๆน่ะ คือเหมือนเพื่อนน่ะก็เห็นเหมือนกันครับ พอตื่นเช้ามาเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้รุ่นน้องฟังเลยนะ เช็คเอาท์แล้วก็ลงไปสตาร์ทรถแต่รุ่นน้องมาบอกว่าเฮ้ยพี่แป๊บนึงหนูลืมของ แล้วรุ่นน้องก็วิ่งขึ้นไปเอาของครับแล้วก็ลงมาคุณนิชาก็เลยถามว่าเอ้าลืมอะไรอ่ะ ตอนนั้นรุ่นน้องเนี่ยเขาก็หยิบเป็นเปลือกหอยขึ้นมาอันนึงครับพอเห็นปุ๊บคุณนิชากับเพื่อนเนี่ยก็จับมือกันเลยแล้วก็พูดพร้อมกันเลยว่ากูว่าแล้วมันเอามาทำไมเนี่ย รุ่นน้องก็ตอบว่าเห็นสวยดีก็เลยจะเอาไปใส่ตู้ปลา และรุ่นน้องเนี่ยไม่ได้หยิบมาแค่ชิ้นเดียวนะครับมีค่อนข้างจะหยิบมาหลายชิ้นเลย คุณนิชาก็ดุไปว่าเฮ้ยทำไมเอามาไม่บอกกันเลย เอามาจากตรงไหนเนี่ย น้องก็ตอบไปว่า เอามาจากตรงกองเจดีย์ตรงนั้นน่ะ ทุกคนก็เลยตัดสินใจเอากลับไปคืนครับ แล้วก็ให้รุ่นน้องเนี่ยขอเข้ามาขอโทษไป แล้วคุณนิชาก็ไปถามชาวเลแถวนั้นนะครับ ว่าที่เขาวางเปลือกหอยบนเจดีย์แบบนี้เขาวางไว้ทำไม ชาวเลก็เลยตอบว่าอ๋อ ตรงต้นไม้นั่นน่ะเหรอ ก็คือช่วงมรสุมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีพายุมาครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย3คนเสียชีวิต ครอบครัวเขาก็เลยมาสร้างอนุสรณ์เอาไว้แล้วคนแถวเนี้ยก็เห็นกันบ่อย เห็นครอบครัวที่เสียชีวิตไปเนี่ยมาเดินเล่นกันบ้างตะโกนโวกเวกโวยวายบ้าง ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเลย แล้วเรื่องก็จบลงเท่านี้ครับ เรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจากเมลนะครับออกอากาศที่รายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็ค วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2567 ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งนะ และแน่นอนว่าผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับเนี่ยเอาไว้ที่ description เพื่อนๆสามารถกลับไปรับฟังต้นฉบับกันได้ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ